นะครับ กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อนะครับ ก็จะเป็นการประกอบเครื่องยนต์ส่วนบน YAMAHA Speed นะครับ ก็ เกียร์กับคลัตช์เนี่ยคือครูเป็นคนประกอบไปเองนะครับ ทีนี้ฝั่งจานไฟก็ให้พิพัฒน์เจ้าของรถเป็นคนประกอบ แล้วตอนนี้เครื่องยนต์ส่วนบนพิพัฒน์เจ้าของรถจะเป็นคนประกอบนะครับ เราก็เอาประเก็นตีนเสื้อนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้คือปอกสลักนะครับ ส่วนท่านใดจะเรียกบูชเสาเสื้อ คือครูไม่มีประเด็นกับท่าน เอาตามที่ท่านสบายใจ เขามีมาแค่2ปอกตรงนี้นะ จากนั้นเราก็ทำการใส่ลูกสูบครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ เสื้อสูบตัวเนี้ยเขาไปส่งคว้านมานะครับ แล้วตอนเขาคว้านมาเสร็จเนี่ยมันเรียบหรือยังไงคือครูไม่ทราบ แต่วันที่รถเขามีปัญหาเนี่ยแล้วได้รื้อออกมาดูใหม่เนี่ย ปรากฏว่าภายในกระบอกสูบเนี่ยนะครับ หรือที่ท่านเรียกว่าเสื้อเนี่ย มีรอยสักๆเยอะพอสมควรเลยนะครับ ส่วนจะเกิดมาจากลงกลึงคว้านมาไม่เรียบ หรือว่าเขาคว้านมาดีแล้ว แต่ตอนลูกศิษย์ครูมาประกอบแล้วไม่สะอาดไม่เรียบร้อยมาเลยเป็นรอยนะ เป็นรอยสากแบบหยาบๆเลยนะครับนะ โอเคนะ เดี๋ยวในระหว่างนี้นะ ระหว่างรอเขาถอด ขยับสลักออกมา เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งก่อน รับชมมันต่อนะครับ ก็นะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เราก็ใส่ลูกปืนนะครับ ลูกปืนปลายก้านสูบเนี่ยนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จก็ชโลมน้ำมัน 2T จากนั้นก็นำลูกสูบนะครับ กับสลักลูกสูบเนี่ยมาใส่มาติดตั้งนะครับ โดยทิศทางหรือตำแหน่งการประกอบลูกสูบเนี่ยนะครับ คือจะให้ลูกศรเนี่ยชี้ไปหาพอร์ตไอเสียนะครับ อันนี้ตัวคลิปล็อกสลักลูกสูบเป็นตัว G นะครับ เพราะว่าเป็นลูกของเทียบของเทียมนะครับ แต่เวลาเราไปที่ร้านร้านก็จะบอกว่าเกรดญี่ปุ่นนะครับ นะก็ญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นนะครูไป คว้านมาเขาบอกเกรดญี่ปุ่น คือครูก็ต้องเขียนไปในใบเสร็จให้เจ้าของรถว่าเกรดญี่ปุ่น ส่วนมันญี่ปุ่นจริงหรือเปล่าคือครูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็คือจะใส่สลักลูกสูบนะครับถ้าใส่สลักลูกสูบเข้าได้ตามตำแหน่งเรียบร้อยก็จะใส่ตัว คลิปล็อกสลักลูกสูบ
อันนี้มันแน่นว่ะ
อันนี้มันแน่นหรือไม่แน่นคือครูไม่รู้นะครับ นะครับตอนนี้ลูกศิษย์ก็ใส่สลักลูกสูบเข้าตำแหน่งได้เรียบร้อยนะครับก็ดันสลักเข้าให้สุดแล้วก็ใส่คลิปล็อก ก็เวลาใส่คลิปล็อกก็อย่าลืมเอาผ้านะครับอุดไว้ในห้องเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เผื่อโชคร้ายคลิปล็อกมันหลุดมันร่วงลงไปนะครับจะได้ไม่ได้ลงไปในข้างล่างนะผมติดผ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวลูกศิษย์จะทำการใส่ตัวคลิปล็อก นะอันนี้เป็นของเทียมนะครับของเทียบคลิปล็อกจะใส่ง่ายนะครับเพราะว่าตัวคลิปล็อกเนี่ย มันจะเป็นตัว G นะครับมันก็จะเอาคีมปากแหลมเนี่ยเข้าไปจับได้ นะแต่ถ้าเป็นตัว C ก็จะลำบากนิดนึง ถ้าเราใส่คลิปล็อกนะครับทางด้านขวาของลูกสูบได้เสร็จก็ต้องมาตรวจสอบนะครับโดยการมาดันสลัก ทางด้านฝั่งซ้ายของลูกสูบนะครับว่า คลิปล็อกเนี่ยมันล็อกได้จริงไหมนะครับถ้าไม่ตรวจสอบนะครับมีความผิดพลาดอะไรขึ้นมาผู้ปฏิบัติงานก็ต้องรับผิดชอบผลงานของตัวเองไป โอเคนะครับทีนี้พอเราใส่คลิปล็อกได้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการใส่เสื้อสูบ ก่อนจะใส่เสื้อสูบเราก็มาตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าเนื่องจากตอนที่เราใส่คลิปล็อกเนี่ยมือเรามาจับลูกสูบ เดี๋ยวตำแหน่งปากแหวนลูกสูบเนี่ยมันจะไม่อยู่ตรงกับหมุดหรือสลักนั้นเราก็มาขยับนะครับให้ปากแหวนเนี่ยนะฮะให้หมุดเนี่ยมาอยู่กึ่งกลางปากแหวนทั้งแหวนอัดตัวที่1แหวนอัดตัวที่2พอ หมุดมันอยู่กึ่งกลางปากแหวนเรียบร้อยเสร็จนะครับก็เอาน้ำมัน 2T เนี่ยนะครับทำการชโลมนะภายในกระบอกสูบหรือท่านอาจจะทำไมครับมาทามาชโลมที่ลูกสูบด้วยก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยนะที่บอกลูกนะฮะเป็นรอยเนี่ยนะครับ ครูก็อธิบายเหมือนเดิมนะครับว่าในการประกอบนะครับ ลำดับแรกเลยก็คืออะไรครับความสะอาดของชิ้นงานที่เอามาประกอบแล้วก็ความถูกต้องนะของขั้นตอนของตำแหน่งต่างๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเขาจะทำการใส่เสื้อสูบเข้ากับลูกสูบ นะจะใส่ง่ายกว่า4จังหวะนะครับเพราะว่ามันเป็น2จังหวะแหวนเนี่ยมันจะตัวใหญ่และมันจะหนานะครับแล้วถ้าในกรณีเป็นเสื้อเดิมๆเนี่ยนะครับ ตรงด้านตีนเสื้อเนี่ยมันจะมีอะไรครับมีมุมเอียงอยู่บางคนก็เรียก taper บางคนก็เรียก chamfer นะแล้วแต่เขาจะเรียกนะครับ ถ้าเราใส่มันตรงนะครับพอเราออกแรงกดเนี่ยไอ้ตรงตีนเสื้อเนี่ยมันก็จะไปบีบแหวนลูกสูบให้หุบ นะจะไม่เหมือน4จังหวะ4จังหวะจะใส่ยากนะครับเพราะ4จังหวะจะมีแหวนกวาดน้ำมันแล้วก็จะมีอะไรฮะขนาดของแหวนเนี่ยมันจะบางยิ่งรุ่นใหม่ๆยิ่งบาง ถ้าไม่ตรวจสอบไม่ดูให้ดีนะจะใช้แต่กำลังอย่างเดียวเนี่ยถ้าไปทำ4จังหวะก็คือแหวนมัน เบี้ยวมันงอมันหักได้ ท่านผู้ชมมาดูนะถ้าทำคนเดียวนะคือครูไม่ได้ช่วยนะคือครูแค่มาถ่ายคลิปให้อย่างเดียวนะครับ นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ
ที่ไม่เห็นเขาก็อยู่ลง โอเคครับใส่นะครับ
นะครับก็เดี๋ยวก็เราจะใส่เสื้อสูบลงไปให้สนิทนะครับ ทีนี้พอเราใส่เสื้อสูบลงไปสนิทกับประเก็นเนี่ยนะครับถ้าในกรณีครูปฏิบัติงานเองเนี่ยนะครับ ครูก็จะมาเอามือเนี่ยกดเสื้อสูบไว้ก่อน เสร็จแล้วตอนเนี้ยตรงฝั่งล้อแม่เหล็กเนี่ยเขายังไม่ได้ใส่ฝาครอบครูก็จะมาทำการหมุนตรวจสอบดูว่า มันขึ้นศูนย์ตายบนลงศูนย์ตายล่างมันสะดุดมันติดมันขัดไหมแล้วในขณะเดียวกันคือครูก็จะมองเข้าไปในกระบอกว่ามีร่องรอยแหวนหักอะไรคูดเป็นรอยหรือเปล่าคือ ย้ำเสมอว่าพอทำเสร็จขั้นตอนนี้ก็คือตรวจสอบขั้นตอนนี้ไปว่ามันสำเร็จมันมีปัญหาไหมถ้าไม่มีก็จะได้ผ่านไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเราใส่เสร็จปุ๊บเราใส่น็อตตีนเสื้อใส่ฝาสูบเลยเราไม่ตรวจสอบเลยพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บมันจะมีคำถามถามว่า แล้วปัญหามันอยู่ตรงไหน แล้วเราก็คอมเมนต์ไปถามคนอื่นมีคนมาตอบ20คนก็ได้20จุดนะครับแต่ถ้าเกิดทำอย่างที่ครูแนะนำเนี่ยปุ๊บมาตรวจสอบมันก็จะผ่านก็คือผ่านมีปัญหาก็จะได้แก้ตรงจุดนี้ไป อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของนะถ้าตรวจสอบแล้วคิดว่าผ่านก็จะทำการใส่น็อตตีนเสื้อ นะครับจำนวน4ตัวนะครับ เดี๋ยวตอนใส่น็อตตีนเสื้อ4ตัวก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดไปนะครับพอขันน็อตตีนเสื้อเสร็จปั๊บ เดี๋ยวจะมาใส่ประเก็นฝาสูบแต่จริงคือเขาใส่ไปล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับ ถ้าเป็นครูทำเนี่ยคือครูยังไม่ใส่นะครับ จะทำตรงตีนเสื้อให้เรียบร้อยก่อนแล้วพอเสร็จแล้วถึงจะมาใส่ประเก็นฝา ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับให้เขาใส่น็อตตีนเสื้อ นะครับตอนนี้นะครับลูกศิษย์ก็ขันน็อตตีนเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการใส่ปะเก็นฝาสูบ นะครับทีนี้เขาจะใช้ประเก็นฝาสูบที่เป็นประเก็นทองแดงนะครับอันนี้น่าจะเป็นประเก็นเก่า นะส่วนประเก็นใหม่ที่เขาซื้อมาเป็นประเก็นเหล็กสังกะสีอะไรคือครูไม่รู้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขานะก็เอาง่ายๆคือก็ใส่ประเก็นฝาสูบ พอใส่ประเก็นฝาสูบเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการใส่ฝาสูบนะครับ ใส่ฝาสูบพอเราใส่ฝาสูบเข้าตามตำแหน่งได้เรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่น็อตยึดฝาสูบแล้วก็จัดการขันนะถ้ามีค่ามาตรฐานก็ใช้ประแจทอล์กประแจปอนขัน ถ้าไม่มีก็อะไรครับประแจกะเอานะครับ นะจะเอาแน่นเป๊ะๆแค่ไหนหรือเอาขาดคามือก็เอาตามที่เราสะดวกนะครับ นั้นเดี๋ยวตอนลูกศิษย์เขาขันน็อตฝาสูบครูขอหยุดวิดีโอไว้นะครับ นะครับตอนนี้ลูกศิษย์นะครับขันน็อตยึดฝาสูบเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวจะเอาหัวเทียนเนี่ยนะครับมาลองประกายไฟว่ามีไฟออกหัวเทียนไหม ถ้ามีไฟออกหัวเทียนนะครับก็เดี๋ยวจะทำการใส่หัวเทียนนะครับใส่ท่อไอเสียแล้วเดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันเครื่อง อันนี้เดี๋ยวท่านอาจจะสงสัยว่า ไม่เติมน้ำมันเครื่องติดเครื่องได้เหรอเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องติดนะเราแค่ลองประกายไฟนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปพร้อมกับครูนะครับว่ามีหรือไม่มี
เห็นไหม
เห็นครับเห็น มีไฟโดดออกนะครับนี่นะโอเคดูดคนสตาร์ทไปแล้วด้วย โอเคนะคือครูเห็นนะมันอาจจะไกลไปหน่อยนึงมีไฟออกหัวเทียนก็จัดการใส่หัวเทียนครับ นะครับ ตอนนี้ก็ลองไฟหัวเทียนนะหัวเทียนออกนะครับ มีไฟออกหัวเทียนใส่หัวเทียนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เขาติดตั้งหรือใส่ท่อไอเสียเข้าไปนะครับ พอใส่ท่อไอเสียเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้เขาทำการเติมน้ำมันเครื่อง แล้วเดี๋ยววันศุกร์นะครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับในการไล่ลมแรงดันต่ำไล่ลมแรงดันสูง แล้วก็ปรับตั้งปั๊ม แล้วก็จะมาดูว่าหลังจากครูเนี่ยนะครับ ช่วยมารื้อตรวจสอบชุดเกียร์ประกอบชุดคลัตช์ให้เนี่ย แล้วประกอบกลับไปแล้วเนี่ย จะสามารถเข้าเกียร์ใช้คลัตช์ใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการประกอบเครื่องยนต์ส่วนบน YAMAHA Speed นะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ